ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ของเรานั่นเอง คลิปที่แล้วเรารีวิวตัวละครในแบบนี้เอ่อจูจูสึไคเซนชินแกนนะครับ ไปสามตัวคือ เอ่อโกโจ สุคุนะฮาคาริใครไม่ดูก็ไปดูได้นะ ส่วนฮาคาริ มันก็รีวิวแบบไม่เต็มผมขอเอาตัวนั้นออกไปเพราะว่ามันผมไม่ชอบตัวนั้นอะแล้วก็ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้ผมเติมเอ่อตัว มาฮิโตะมาด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ตัวที่สอง ต่อไปนี่คือสิงเงาชูชิงโรเมงนี้ โอเคก่อนไม่มีกูดาวแป๊บนึงแล้วก็กดอันนี้ด้วย โอเค อันนี้คือท่าแรกของเขาคือ ดัตโตเออก็คือกระต่ายอะไร เปิดกระต่ายดิ ส่วนท่าที่สองคือหน่วย วาบ ท่าที่สามคือใช้กบดึงมา ระยะการดึงของมันประมาณนี้ นี่คือระยะการดึงของมันหรือว่าไปไกลได้อีกวะ อ๋อได้แค่ประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละ ส่วน skill ที่สองคือเรียกหมา วิธีใช้คือกดไปที่เอ่อเอ่อ skill ที่สี่ครับ กดอันที่สี่ครับ เอ่อในตรง ช่องข้างล่างครับ ที่อยู่เอ่อข้างใต้แต่ที่นี่เพื่อเปิดใช้งานนะครับ แต่อันที่สี่อะแล้วมันก็ มันฟังได้แค่สองสิบ สิบที่สิบสิบสุดท้าย สิบสุดท้ายนะ โอเคมาดู skill พิเศษกันบ้าง skill พิเศษก็คือนี่ครับ เป็นเงา โอเค แล้วก็ skill พิเศษก็กดใช้อย่างนี้แล้วก็กด skill แล้วกด skill แรกกระต่ายอันนี้มันก็จะออกมาอย่างนี้ ส่วนถ้าเป็นนูเอะ กดใช้แล้วก็ กดไม่ทันเอาใหม่ แล้วก็กดไม่ทันอ่ะอี โอ๊ยกดยากจริงเบย มันกดไงแล้วลืมแล้ว ผมลืมแล้วมันกดไงคือมันจะ จับขานูเอะครับ เดี๋ยวผมขอกดฆ่าตัวตายเผื่อมันจะใช้ได้ โอเค ได้แล้วแต่ถ้าสลอดด้วยนะครับ ก็ เออนี่แหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละเออแบบนี้แหละ ครั้งเดียวพอ ยาก แล้วมันจำได้มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่ใช้กระต่ายรวมกับเอ้ยใช้กบรวมกับเออ เออไอ ไออะไรนะ ไอนกอ่ะ ใช้ยังไงอ่ะ ช่างมันทำไม่เป็นนะครับ <laughs> ขอโทษนะขอไม่ทำนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูถ้าเปิดอติ โอเอ skill แรกคือช้างครับ ช้างหล่นลงมาปั๊บ อยากดูหน้าช้างไหมครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ <laughs> หน้ามันก็แบบก็ก็หน้า โอ้ยมันดูยากอะ คือหน้ามันจะแบบ นี่นี่นี่ นี่แหละ ส่วนอันที่สองคืองูอยากดูข้างหน้างูนะ โอ้ยมันทำยาก โอเค อันนี้ที่ผมเลยนะ skill งูประมาณนี้ นี่คือ skill ของเราไม่มีอะไรมาก ฟาดฟอบ ส่วนอันนี้คือ skill ที่สี่ครับมโหรากา ก็คืออัญเชิญสมบัติเทวะนั่นแหละ แต่ต้องมีคนอยู่ด้วยนะถ้าไม่มีคนมันทำไม่ได้ เนี่ยมันทำไม่ได้ผมกดอยู่เนี่ย แต่มันก็ต้องมีคนด้วยแค่หนึ่งคนก็พอ เนี่ยกดได้ ผมขอไม่ให้ดูตอนปรับตัวนะปรับตัวเพราะว่ามันทำยาก นี่คือหน้าของมัน มันทำยาก โอ้ยกดผิด อันนี้คือ skill แรก เหมือนนะเมื่อกี้อาจจะไม่เห็น ส่วน skill ที่สองคือหยิกมันมา ปั๊บ ถ้าถ้าไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใส่ตัวละคร ตัวละครวะ ตัวคนก็ได้นะแต่ว่ามัน เอ่ออันนั่นแหละ และนี่คือ skill ที่สอง ฟาดดาบขจัดมาร skill ที่สี่ แค่นี้แหละ เอาเอาฟาดเฉยเลย โอเค นี่คือทั้งหมดของสิบเงา สมบูรณ์แบบก็คือมาฮิโตะเลยครับ นี่คือ skill แรกของมาฮิโตะ skill นี้สามารถกระโดดแล้วใช้ได้โอ๊ย กระโดดแล้วใช้แบบนี้ป้างเลยได้เลย skill ที่สองคืออันนี้ยิงปืนโป้งโป้งโป้ง แต่ระยะการโจมตีของมันก็ประมาณนี้ ถึงปะวะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เล็งผิดเล็งผิด โอ้ยมันเล็งยากเออ โอ้ก็ระยะแบบ แค่นี้แหละระยะถึงประมาณเนี้ย อันที่สองก็เป็นเอ่อการทำแบบนี้ เดี๋ยวใช้นี่คือตอนใช้ประกายทามินนะ ไม่ได้ยินผมขอเลาะ โอ้เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออได้สักที โอเคนี่คือ skill ที่สองครับ เอ้ย skill ที่สี่ดิ โอ้ไม่ได้หรอก skill ที่สี่คือ ปัง อย่าออกนอก map นะ โอเค และตรง skill พิเศษก็ เนี่ยครับมันจะเสกแขนออกมา นี่มันก็จะพุ่งแบบนี้แทน การแทนการทำแบบนี้ การพุ่งไปแบบธรรมดาแบบไม่ทำ damage ทำ damage ก็อยู่แล้วก็ก็ต่อย แล้วก็ มันก็จะเป็นการฟัน แทนนะ เออเออเดี๋ยวตกมาตกหมายถึงมันนะไม่ใช่ อืม พัก ไปไปตรงนี้เลย โอเคนี่คือตอนกลายเป็นอีกแบบเป็นมือใหญ่มือยาว ก็จะตรงตีช้าหน่อย นี่แหละส่วนตอนใช้เอ่อไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าสามถ้าถ้าถ้ากดรูปดาวมันจะเป็นแบบนี้ ไป เอาหายอ๋ออยู่นี่ เนี่ย จะเป็น วับเอ้ยอ๋ออ๋ออยู่นี่ อันนี้คือถ้าจบอะถ้าจบแบบไม่ใช่ประกายทมิฬนะจะเป็นแบบนี้แต่ลองใช้ประกายทมิฬกัน เอามาสัก สามตัว น่าจะทำได้ตั้งแต่ตัวแรกเลย อ้าไม่ได้วะทำไม เออเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ ไวจริงๆของอิตาโรลี่ก็เป็นแบบนั้นนะ ไวเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับตอน ของอิตาโดริยูจิ พี่ยูจินะครับ ทำแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ดูการสุดท้ายสองแล้ว โอ้สองรอบอีกเหรอ ส่วนตัวที่ยังไม่ใกล้ตามก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ทำไม ผมก็จะเป็นแบบนี้ โอเค มากลับไปที่มาชิตเลียเหมือนเดิม พอเปิดอันตีนะอันนี้คืออันตีแรกนะ เอาเดี๋ยว เนี่ยแบบอันอะทำไมมันไม่ขึ้นแหละหลอแหละหลอเออเออเออมันไม่ขึ้นหลอดสีขาวอ่ะ ตายแป๊บหนึ่ง ช่างมัน ใช่ไหมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวรีเราต้องรีวิวร่างหนึ่งก่อนเราจะต้องฆ่าตัวตายอือเหือเลย แต่งตัวมาแป๊บ อ่านี่ อ่านี่คือ skill แรก skill แรกถ้าโดนถ้าเราใช้โดนศัตรูแล้วหนึ่งครั้งมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราใช้ครั้งที่สอง แค่นี้แหละ ส่วนถ้าใกล้ตาย ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยทีเดียวเลย โคตรเท่อะ เดินมาปุ๊บแบบ เอาไปทำคลิปได้นะ เนี่ยเดินมาปุ๊บ เออ <laughs> ส่วนต่อไปก็เป็นสว่านนะครับ อืม สว่านก็ประมาณนี้ก็กระโดดให้โดนแล้วกันนะ ถ้าอยู่ใกล้เกินมันก็ไม่โดนนะเพราะมันจะพุ่งอ่ะ เนี่ยถ้าอยู่ใกล้เกินก็จะไม่โดน เออบางทีถ้าโชคดีก็โดนอ่ะ ส่วนนี้คือ อันนี้คือท่าเออ ไอเอ้าเดี๋ยว คือท่าไอ้นั่น ท่านี้สามารถกระโดด skill ที่สามเพื่อฟาดได้แล้วจริงๆมันจะมี cooldown แต่ของผมปิดปิดไม่มี cooldown ไว้แล้วก็ถ้าจะปล่อยก็กดรูปดาบ อือแล้วก็นี่คือเดี๋ยวขอฆ่ากัน โอเค เดี๋ยวผมขอเสกการทดลองมาหนึ่ง อ่า this is a bot ธรรมดานะ เดี๋ยวหนึ่ง นี่บอทธรรมดาหมดหมด บอทบล็อก บอทกระสุนยิงนะ อ่านี่คือความแตกต่างเมื่ออยู่ในอาณาเขตของไมค์ครับ เดี๋ยวนะ ที่ที่ที่สามารถสามารถใช้ได้ด้วยการกดบล็อกนะแต่ว่าที่ไอหุ่นนั้นตายไม่รู้เพราะอะไร <laughs> เนี่ยมันก็จะขึ้นหลอดนี้ขึ้นมา กลาง หลอดนี้ถ้าถ้าเกิดไม่ออกก็คือตัวระเบิด ตัวระเบิด ไม่ตัวระเบิด นี่คือแรก ขอทำอะไรบางอย่างก่อนนะครับ นี่คือ skill แรก โอดโอดนะคะ ผู้ใดนะ นี่คือ skill ที่สอง พุ่งสู่ความว่างว่าง แล้วก็ skill ที่สองเราก็สามารถเอ้ยบันไซแบบนี้ได้นะ เดี๋ยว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 ขอบันไซก่อน เนี่ย skill ที่สองบันไซ ว้าบันไซ แต่โทษทีผมไม่บันไซอ้าไม่ทันว่ะ ผมกากเกิน อันนี้คือตอนที่เลือดบอทมันต่ำมันก็จะเป็นการโจมตีก็เป็นแบบนี้นะ skill แรก ถูกเส้นนี่ไงมันจะปล่อยประกายจะมี แบบนี้เนี่ยฮึบ ทีนี้ก็จะมาบอกอะไรกวนๆหน่อย อันนี้คือนี่คือกวนๆน่ะ เนี่ยตอนที่สมมติเรากำลังต่อสู้อยู่อยู่ตรงนี้นะ สมมติว่าแบบ เอิ่ม ผมแบบ ต่อสู้มันก็ระเบิด ถ้าถ้าอยู่อยู่ไกลเกินไอเนี้ย ก็จะสามารถ เอ่มใช้ skill สามนี่แหละต่อยไปไกลทมินหรือไม่ก็ต่อยอะไรก็ได้อะสักอย่างนึงอย่าเรื่องมากอะต่อยไปให้มันใกล้ผนังที่สุดแต่ว่ามันจะไม่ได้ kill นะแต่แค่จะเกรียนได้ดูนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ skill สี่แบบนี้ แนะนำให้ประกายทมินดี แล้วก็ว่า ลงไป จะทำแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ผลักอะไรแบบนี้ไป แต่แนะนำให้ใช้ skill ดีกว่า แต่ถ้ามันหลบได้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> แบบนี้ก็ได้วาบลงไป แต่ถ้าเป็น combo ของมาฮิโตะผม ไม่รู้ เอ้าเดี๋ยวทำไมเงินผมมีสามร้อย สามสิบห้าเนี่ย โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออันนี้ให้ดูเฉยๆนะ ถ้าคุณอยากเล่นอะไรเกรียนๆนี่ มาที่สิ่งสนุก นี่ อันแรกก็คือ เนี่ยจะทำให้โลกเปลี่ยนสี บัว อันที่สองคือแรงโน้มถ่วงบวก โลกก็จะกลับหัวแบบนี้จริงๆผมว่าจะใช้ตอนปิดคลิปอะไรแต่ไม่เอาอะ ส่วนอันนี้คือปรับให้เป็นตอนกลางคืนนะ ไฟมันก็จะเปิดจากที่เปิดแค่นี้ วับมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะ เออนี่คือฝน ถ้าเปิดฝนตกพร้อมอันนี้ก็ได้ ถ้าเปิดทุกอย่างพร้อมกันมันก็จะ ถ้าเปิดแบบโอ้โห มั่ว พูดง่ายๆมั่ว รำคาญ นี่คือภาพสีขาวดำ นี่คือภาพสีชมพู ถ้าผมเปิดทั้งหมด โอ้โห โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมดูออกไหมครับนี่เกมอะไร เอาแรงโน้มถ่วงออก อือหืออะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูหนอนเลยโอ้โห ปิดปิดปิดรำคาญไม่เอา โอ้ยนั่นแหละครับ รำคาญ โอเคก็ ก็นะ จบการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้ เรามารีวิววันนี้ดีกว่า สำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนขอจัดฉากก่อนนะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าใครไม่กด subscribe ก็